สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระนิษิาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชรสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสรินทร์มหาวชิราลงกรวรราชพักดีสิริกิจการเรณีพีรยพัฒน์รัตศีมาค,คุณากรปิยชาติสยามบรมาราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณารัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 17- ถึงวันที่19บกา,รรากรกฎาคม2565ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเปิดการประชุมวิชาการพันพุ์พฤกษาชาติประเทศไทยครั้งที่18ณสวนพฤกษาศาสตร์สิงคโปร์ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนายเคนเนตเอ๋อประธานเจ้าหน้าที่บริหารคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์นอกจากนี้จะพระราชทานพระราชวราโรกาสให้านายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์พร้อมด้วยภริยา และนายเตียวสีเฮียนรัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติสาธารณารัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทุลอองพระบาทและถวายพระกรยาหารกลางวันด้วย สมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัตนราชสุดาสยามบรมาราช,ชกุมารีจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายสเสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันอาทิตย์ที่17กรกรกฎาคมพุทธศักราช2,565เวลา8นาฬิกาและจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันนังคารที่19กรกฎาคมพุทธศักราช2565เวลา15นาฬิกา35นาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง15กรกฎาคมพุทธศักราช2565 ทุนกระหมออ่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีทรงเป็นประธานการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี t ู B ีน u m b e r รวันหรือ ToB ีน u m b e r ร์วันไออรุ่นที่12ประจําปี2,565รอบชิงชนะเลิศค่ำวัน,นที่9กร,รกฎาคม2,565ทุนกระหมออ่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีเสด็จไปศูนย์การค้าเเ j m เขตจตุจักร ทรงเป็นประธานการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดีทูบีนับวันหรือ To บีนับวันไ I ดอ l รุ่นที่12ประจำปี2565รอบชิงชนะเลิศซึ่งกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขในฐานะเลขานุก,การโครงการ To ูบีนับวันรวมทั้งหน่วยงานหลักและภาคเอกชนจัดขึ้นน้อมนำแนวทางพระราชทานที่ทรงเชื่อมั่นในพลังของเยาวชนที่จะกำหนดอนาคตของตนเองทรงหวังให้กิจกรรม To ูบีนับวันเป็นความหวังของคนรุ่นใหม่ที่ต้องปรับ และพัฒนาให้ทันสมัยสอดคล้องกับวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นการปลุกพลังสร้างกระแสะความต้องการของเยาวชนที่จะเป็นคนดีคนเก่งเป็นคนมีคุณภาพของสังคมในการนี้ได้ทอดประเด็การแสดงคอนเสิร์ตของผู้เข้าประกวดรอบชิงชัดเลิศร,รวม16คนโครงการทูบีนับวันมีเป้าหมายการพัฒนาเยาวชนอายุ6 24ปีให้มีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจ มียุทธศาสตร์และวิธีการดำเนินโครงการที่ยึดเยาวชนเป็นศูนย์กลางบนพื้นฐานการเข้าถึงสาเหตุของปัญหาเข้าใจธรรมชาติพฤติกรรมและความต้องการของเยาวชนมุ่งเสริมสร้างและพัฒนาให้เยาวชนมีความภาคภูมิใจในตนเองและมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์มีกลยุทธ์สำคัญคือการใช้สโลแกนเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดเน้นให้โอกาสมากกว่าปราบปรามให้เยาวชนได้พัฒนาและแสดงความสามารถที่หลากหลาย ในลนักษณะส่งเสริมการแข่งขันการทำความดีเป็นสิ่งจูงใจให้เยาวชนอยากเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เป็นลักษณะ Play and Learn ให้เยาวชนเรียนรู้อย่างมีความสุขและสนุกกับการเรียนรู้โดยประยุกต์กับองค์ความรู้สุขภาพจิตการประกวด t o n ีนับวันไ i ด o l ได้คัดเลือกสมาชิกท b บีนบวันทั่วประเทศรวม40คนที่มีผลการเรียนดีประพฤติดีมีความสามารถพิเศษ และมีบุคลิกภาพดีเหมาะสมจะเป็นตัวอย่างให้เยาวชนทั่วไปได้นําไปปรับใช้ในแบบของตนเพื่อเข้าเก็บตัวในบ้านได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองจากวิทยากรที่มีชื่อเสียงรวมทั้งผ่านการประกวดจนคัดเลือกผู้ชนะการประกวดระดับประเทศรวม16คนเพื่อเข้าประกวดรอบชิงชนะเลิศในการนี้พระราชทานโล่รางวัลและเข็มที่ระลึกแก่ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งฝ่ายหญิงได้แก่เบตา้านางสาวรัติมาแถมเปลี่ยนจากจังหวัดชนบุรี และผู้ชนะเลิศอ,อันดับหนึ่งฝ่ายชายได้แก่พิมพ์ในกริตสัตพพรวรากุลจากจังหวัดสุสระบ,บุรีรวมถึงผู้ชนะเลิศอ,อันดับต่างๆจากนั้นทรงร่วมแสดงคอนเสิร์ตกับทูบีนับวนไอดอลรุ่นที่12ประจำปี2565 การประกวด To Be Number no. One Idol ไม่ได้เน้นการสร้างเด็กให้เป็นดาราหรือศิลปินแต่เป็นการสร้างเด็กคนหนึ่งให้เป็นตัวของตัวเองเป็นคนเก่งและคนดียกระดับความสามารถทั้งด้านการแสดงการเข้าสังคมการพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์เป็นการติดตัวให้กับเด็กที่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นจากการดำเนินงาน11รุ่นที่ผ่านมาพบว่าเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมมีพัฒนาการเด่นชัดทุกคนปรับตัวเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีการถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานเยี่ยมกำลังพลที่บาดเจ็บขณะดเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ภาคใต้ <S <S วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หนายเจษดาจิตรัต์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญจาัดการดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่กำลังพลได้แก่พลโทเพลิงไกรศรีรักแมททับภาคที่4และผู้อำนวยการกอกอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ี่ส่วนหน้าพันตรีประสานด้วงชานร้อยเอกวิสารชูสังกิตร้อยโทนัทโสหากาจ่าสิบเอกพิษนุพ,พันเตจ่าสิบเอกกีรพงศ์คูหาแก้วและสิบโทพิรวิทย์โอสดเจริญรวมเจ็ดนายซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ โดยใช้อากาศยานเฮลิคอปเตอร์แบบใช้งานทั่วไป60จากค่ายเสนานรงค์อ,อหัดใหญ่จังังวดสงขลาไปยังค่ายสิรินทอเภอยารังจงปัตตานีระหว่างบินเครื่องเกิดเหตุขัดข้องนักบินจึงนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินในพื้นที่ตำบลวางใหญ่อ,เ,อเทพาจังังวดสงขลาทำให้เครื่องกระแทกต้นไม้ระหว่างนำเครื่องลงจอดเมื่อวันที่15บารรกรกฎาคม2565และเข้ารักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อหัดใหญ่จัังหวดสงขลา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับกําลังพลที่ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาที่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้พระราชทานไปมอบแก่กําลังพลดังกล่าวด้วยการได้รับพระราชทานพระมหาการุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลทั้ง7นายและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้บบจบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ